ผลิตภัณฑ์จากถั่วเหลือง เอสโตรเจนสูง กระตุ้นเนื้องอกและมะเร็ง
จริงๆเรื่องของผลิตภัณฑ์จากถั่วเหลืองเนี่ยก็ค่อนข้างจะถกเถียงกัน มันมีหลักฐานทั้งสองฝั่ง ทั้งหลักฐานที่บอกว่าสารจากถั่วเหลืองที่อาจจะช่วยลดความเสี่ยงมะเร็ง อีกค่ายหนึ่งมีงานวิจัยบอกว่าถ้าบริโภคอาหารจากถั่วเหลืองมากๆ ก็อาจจะเพิ่มความเสี่ยงกับมะเร็งนะ เพราะในถั่วเหลืองมีกลุ่มของไฟโตเอสโตรเจน แต่ว่าในความเป็นจริงถ้าเกิดว่าเราบริโภคแบบสายกลาง โอกาสเสี่ยงในการรับประทานผลิตภัณฑ์จากถั่วเหลืองแล้วจะเกิดมะเร็งเนี่ยอันนี้ถือว่าน้อย แล้วก็หลักฐานในปัจจุบันยังไม่ได้ฟันธงได้ขนาดนั้นด้วย
แต่สรุปแล้ว 11 อาหารต้องห้ามนี่เป็นยังไงครับ
ข้อมูลเซตนี้ไม่อยากให้แชร์ต่อนะคะ เพราะว่ามันมีข้อมูลที่บิดเบือนในหลายๆประเด็น โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่มองว่าโอ้โหกรดคือตัวร้ายทำลายทุกอย่างเกิดโรคสารพัด อันนี้ไม่ถูกต้องนะคะ
ระวังภัยให้ถูกจุดช่วยหยุดและลดความเสี่ยงได้นะครับ ยังมีอีกหลายเรื่องน่าสงสัยบนสังคมออนไลน์ หากได้รับอะไรมาอย่าเพิ่งแชร์ต่อ ร่วมตรวจสอบไปด้วยกันกับชัวร์ก่อนแชร์